เกิดการประท้วงอย่างวุ่นวายในหลายเมืองของสหรัฐ เนื่องจากผู้คนไม่พอใจผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี ที่บ่งชี้ว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศ ชาวอเมริกันทั้งในนครลอสแอนเจลิส เมืองซานตาครูซ รัฐแคลิฟอร์เนีย และที่เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน รวมไปถึงที่รัฐเพนซิลเวเนียและวอชิงตัน ต่างลุกฮือขึ้นต่อต้านผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างวุ่นวายเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังรู้ว่าทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศ โดยการประท้วงในหลายพื้นที่มีการจุดไฟเผาทำลายทรัพย์สิน ขว้างปาสิ่งของ และทุบทำลายข้าวของ ขณะที่กรุงวอชิงตันดีซีมีผู้คนจำนวนหนึ่งไปยืนประท้วงทางด้านหน้าทำเนียบขาว และตะโกนด่าทอทรัมป์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย โดยผู้ประท้วงในจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้อพยพที่ไม่พอใจต่อนโยบายที่ทรัมป์ประกาศว่าจะส่งกลับผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย หากเขาได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ในประเด็นนี้มีคนไทยในนครลอสแอนเจลิสแสดงความคิดเห็นด้วยว่าการขึ้นบริหารประเทศของทรัมป์อาจทำให้คนไทยที่เข้ามาทำงานในสหรัฐมีปัญหา และบางคนก็แสดงความเห็นว่าการเลือกทรัมป์ขึ้นเป็นผู้นำประเทศจะยิ่งทำให้ปัญหาการเหยียดผิวและเชื้อชาติในสหรัฐทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น